มันคงสิโกรธอย่าโทษว่าอายเป็นคน
นะคะ ตอนนี้แอดมินซีก็มาส่งฉากให้แม่คิงและแม่คิงก็เป็นคนี
บ่ด
ต่อนะคะพี่น้อง
คอยโทรมาหา
อันดับแรกก็เห็น
You wanna ฟัง
นี่การ ซิดวันนี้เพลงนี้
is จังแม่นตัวเป็นจออีหลีผู้สาวร้อยเอ็ด
ก็ไปดังเนาะ ด้วยบ่าวบางนาชาแนลนะคะ
จังแม่นแต่สั่ง
เช็คเช็ค เออน้องพล น้องพล เช็คแป๊บนึงนะ คุณลองไอ้นี่หน่อย ใครมีไมค์อยู่ตรงนั้นออก อยู่แถวนักดนตรีออก มีใครบ้างอยู่ตรงนั้น เออที่หอ งั้นก็ปิดได้ก่อนเช็คน้องพลลองไมค์ ไมค์เขาแบน
พอไหม ออกครับออก
เอ้า
เดี๋ยวนะแป๊บ
อุ้ยใครเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ใครเนี่ย
พูด
โอ้ยใกล้ไหน
<laughs> เห็นทุกเม็ด
อ่ะมอนิเตอร์เอาที่ไหนบ้าง ที่ไหนนะ
สุดยอดเลย
เนี่ยก่อน
สุดยอดเลยว่า มั่งนั่งลั่นก็เป็น ประกอบนั่งลั่น
เอาออกไปก่อนเป้า
อยู่ป่ะ มาต้องใส่ห้างเดี๋ยวป่ะ
ดังบ๊อบ
ใส่ห้างเดียว มัน เอาใส่ตะแคงอยู่ใส่เกินอีกต่อไปใส่เกิน3 อัน แม่แต่บอกพ่อแม่ แม่
นะคะ
ผู้ใดไฟขึ้นหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง แม่คิงด้วยนะคะ โอ้ยนักร้องดังอยู่ที่บ้าน จะเป็นคนว้อย
ห้าขึ้น
เออ แต่คิดในใจอยู่
ลง
แต่คิดในใจอยู่
ไม่ได้
เออก็ใครก็ยืนซื่อๆอยู่เลยเนาะ
ไม่ออกออกคือ
จ้า น้ำมาอะไรหนู กินบ่อันน้ำมันข้าวปั้นนี่อย่าง อยู่ข้างหน้า
พล มันดังที่พลก่อนไหม เดี๋ยวเดิน พูดมา
ยังไม่มามาแล้วครับมาแล้ว
พอไหม ออกสอง มือกองออก เก้าพูด โอเคเนาะ เรียบร้อย
เลย ประกอบหลังร้านนะคะทุกคน วันนี้ลูกชายประกอบหลังร้านช่วยค่ะ
แม่ภูมิใจมากเลยมีน้องชายมาประกอบช่วย
น้ำตาจะไหลค่ะ
น้ำตาแม่จะไหล
ตาสิไหลพลาด
สวัสดีค่ะ น้องซีซี่โตเกียวมิวสิคค่ะ
น้องจิซี่
นี่เป็นตะลองอยากให้เพลงนี้ไหม
ใกล้แล้วบ่
ซีซี่ค่ะ
ไปมันน่าเลยทีเดียว
นั่งคิดได้บันยืนคิดได้บัน
สองสามหมื่นสองสามหมื่น
ไปนั่งอยู่น้ำตกเร็ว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  นั่งน้ำตกเร็วนั่งคือจังเหล่นน้ำตกอ่ะนั่งลงนั่งลง เด้อเลิศอ่ะหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองหนึ่งสอง อ่ะ action เหมือนนั่ง feel น้ำตกอ่ะแม่อ่ะหนึ่งสองเลิศคือ
สวัสดีค่ะ
เลิ ศ
อะไรคะ
มีน้ำตกเล่นด้วยแล้วถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันหนึ่งสอง
ครับไม่ ไม่มีสีที่
อุ้ย
หายไปแล้ว
มันสิบ่บังบ่ดังขึ้นไปไปหัน เดี๋ยวประดับแล้วเดี๋ยวสิมาถ่ายให้อัปเดตให้เบิ่งอีกที่นึงนะคะ
มีอยู่ สวัสดีค่ะนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงที่จะตั้งฉากนะคะ เบื้องต้นอารมณ์คลิปนี้เบื้องสักเกินติดอันล่างๆพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนเรามาจากกรุงเทพแต่ว่าฉากก็มาถึงพอดีนะคะ เดี๋ยวจะมาติดประกอบฉากที่ไทยเบื้องไม้นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ